สวัสดีครับ พบกับ Herooverkill นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม redical red เวอร์ชันเดียวกับ Overboost นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าพี่แกไม่ได้บอกว่าพี่แกเล่นเวอร์ชันอะไร มาโหลดแบบรวดเร็วเลยนะ รอมันโหลดเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ รอเนี่ยรออ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปโหลดเกม เอ้ย ไปโหลด Emulator นะ ผมจะใช้ Emulator ตัวนี้นะ ผมโหลดเสร็จแล้ว ก็กดเข้าไปเลยนะ กด มันจะ search เกมให้อัตโนมัติเลยนะครับ แอปตัวนี้ดีดี มากดเข้าไปเล่นดู เร่ง speed เทอร์โบโซกัสเลย มีด็อกเตอร์ เดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่าด้วยนะว่าตั้งค่าไงให้เป็นโหมด hardcore ตั้ง ไม่ตั้ง ไม่ตั้งก็ได้วะ ทำชื่อแทสเป็นชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านว่ายังไงเนี่ย มาเสร็จแล้วมันจะให้ตั้งค่านะครับ ถ้าสมมติเราอยากเล่นแบบ simple แล้วตอบ yes ไป แต่ผมไม่เล่นแบบ simple นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ minimal แบบยากแบบกลางๆไง ไม่นะ อันนี้ก็จะเป็น hardcore mode นะครับ ถ้าจะเล่น hardcore mode ก็เลือกอันนี้เลยเนาะ ต้องการ turn on hardcore mode ไหมเหรอ ถ้าเราตอบ no ไปเกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวย้อนนะ มีหลายโหมดเลยนะ อันนี้จะเป็น randomizer นะ ถ้าสมมติเราตอบ no ไปอีกอะ โอ้โห มันมีหลายโหมดมากเลยอะ มีหลายโหมดมากเลย แล้วสรุปเราเล่นได้เล่นโหมดอะไรอะ ถ้าอยากเล่นโหมดไหนก็เล่นนะครับ โอ้โห จะเล่นในโหมด hardcore นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาจะเล่นโหมด hardcore สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ